ทำ ไอ เอฟ ยี่สิบเอ็ด วันร่างกายจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณทำได้ ยี่สิบเอ็ด วันแบบถูกต้องหุ่นคุณจะดีแน่นอน อันที่สอง น้ำหนักคุณอาจจะลด เพราะทำ ไอ เอฟ แล้วช่วงที่กิน แปด ชั่วโมงก็ไม่ได้กินเยอะจนเกินไป น้ำหนักลดแน่นอน และอันที่สาม ตอนแรกของการทำมันจะทรมานมาก แต่พอเราทำได้ ยี่สิบเอ็ด วัน มันจะทำให้พฤติกรรมของเรามันเปลี่ยนไป มันจะทำให้เราลดน้ำหนักง่าย สิ่งที่สี่ที่ได้ ถ้าใครมีไขมันในช่องท้องหรือที่เรียกว่า visceral fat ที่เป็นสาเหตุของเบาหวานความดันไขมันโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆ ความเสี่ยงตรงนี้จะลดลงทำ ไอ เอฟ เลยค่ะ visceral fat คุณจะลดลง อันที่ห้า ถ้าคุณมีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน ไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง น้ำตาลคุณจะดีขึ้น หน้าคุณจะใสขึ้น เพราะว่าสารอักเสบในร่างกายลดลง ไขมันสร้างสารอักเสบ พอทำไป ยี่สิบเอ็ด วันไขมันลดลง สารอักเสบจะลดลง หน้าคุณจะใสขึ้น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณทำ ไอ เอฟ ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่องอย่างถูกต้องค่ะ